ยุคกลางนะครับ ยุคกลางครับก็คือช่วงเวลาระหว่างศตวรรษที่ 5 ถึง 15 ครับ อาจเรียกว่ายุค Medieval ครับ โดยดนตรีในยุคนี้ครับเป็นแบบ Vocal Polyphony ครับ ลักษณะเด่นของดนตรียุคกลางครับก็คือเป็นยุคของการวางรากฐานทางดนตรีตะวันตกครับ แล้วก็เป็นยุคที่มีศาสนาครอบงำช่วงต้นของยุคครับ ดนตรีศาสนาครับใช้ในโบสถ์คาทอลิกเพื่อประกอบพิธีกรรมครับ ดนตรีฆราวาสครับเป็นดนตรีเพื่อความบันเทิงครับ งานเฉลิมฉลองและการเล่าเรื่องครับ
ตัวอย่างบุคคลสำคัญ คนแรก กีโยม เดอมาโช กีโยม เดอมาโช เป็นคีตกวีและกวีชาวฝรั่งเศส ผู้เป็นบุคคลสำคัญของรูปแบบอาโนวาในดนตรียุคกลางตอนปลาย อิทธิพลของเขาในแนวเพลงนี้ทำให้เกิดนักดนตรีวิทยาสมัยใหม่ใช้การเสียชีวิตของเขาเพื่อแยกอโนวาออกจากขบวนการอโนวา คนต่อไป ฟรานเชสโก ลันดินี ฟรานเชสโก ลันดินี เป็นนักแต่งเพลง นักประพันธ์ นักเล่นออร์แกน นักร้อง และช่างทำเครื่องดนตรีชาวฟลอเรนซ์ เป็นบุคคลสำคัญของดนตรีแห่งเทรเซนโตบนคาบสมุทรอิตาลี ลาดินีเป็นนักประพันธ์เพลงที่มีผลงานมากที่สุดในยุคเทรเชนโตของอิตาลี ซึ่งบางครั้งเรียกว่าอิตาเลียนอาร์สโนวา คนต่อไป เลโอนิอัส เลโอนิอัสเป็นนักประพันธ์คนสำคัญคนแรกที่ประพันธ์เพลงแบบโพลีโฟนิกออร์แกนัม เชื่อกันว่าเขาอาจเป็นชาวฝรั่งเศส ซึ่งอาจพำนักทำงานในปารีสที่มหาวิหารนอเทรดาม
เครื่องดนตรีในยุคกลางนะครับ ประกอบไปด้วย 4 ชนิด คือ lute hurdy-gurdy recorder vielle ซึ่ง lute นะครับ จะเป็นเครื่องสายคล้ายกีตาร์ใช้นิ้วดีด นิยมใช้ในดนตรีฆราวาสครับ Hurdy-gurdy เครื่องสายที่ใช้การหมุนข้อเหวี่ยงเพื่อทำให้เสียงดัง มีเสียงต่อเนื่องแบบโดรน Recorder ขลุ่ยโบราณ ใช้เป่าด้วยปาก ใช้ได้ทั้งดนตรีศาสนาและฆราวาส Vielle เครื่องสายที่ใช้คันชัก คล้ายไวโอลินยุคแรก ใช้เล่นดนตรีฆราวาสและเต้นรำ
รูปแบบการประพันธ์ 1. ดนตรีแนวเสียงเดียว เป็นรูปแบบเพลงร้องที่มีแนวทำนองเดียว ลักษณะไม่มีจังหวะที่แน่นอน ไม่มีเครื่องดนตรีประกอบ และเน้นการขับร้องเป็นหลัก 2. ดนตรีหลายแนวเสียง พัฒนาการเริ่มจากแนวร้องสองเสียงที่มีการขนานกันไป และพัฒนาเป็นแนวร้องหลายแนวที่มีอิสระต่อกัน ลักษณะมีการประสานเสียงของหลายแนวทำนอง การบันทึกและพัฒนาระบบโน้ต การจดบันทึกแบบดั้งเดิม การจดบันทึกด้วยมือในสมุดหรือกระดาษ การจดบันทึกแบบดิจิทัล คือการใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันต่างๆในการจด ระบบโน้ตเพลงไทย มีการพัฒนาระบบโน้ตเพลงไทยให้สามารถบันทึกเป็นโน้ตสากลได้ โปรแกรม Sibelius เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการบันทึกโน้ตดนตรีสากล โดยมีวิธีการบันทึกโน้ตได้หลายวิธี เช่นการคลิกโน้ตจากคีย์แพด อิทธิพลต่อยุคต่อไป 1. การพัฒนาดนตรีประสานเสียง ดนตรียุคกลางเป็นช่วงเวลาที่มีการพัฒนาดนตรีประสานเสียงเป็นอย่างมาก 2. การพัฒนาดนตรีฆราวาสซึ่งเป็นที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ 3. การใช้เครื่องดนตรีหลากหลาย แม้ว่าดนตรีในยุคกลางจะเน้นการขับร้องเป็นหลัก แต่ก็มีการใช้เครื่องดนตรีที่หลากหลายมากขึ้น งานดนตรีที่เกี่ยวข้อง 1. เพลงแชนต์เป็นเพลงขับร้องเดี่ยวแบบโมโนโฟนิกที่ใช้ในโบสถ์ 2. Gregorian chant เป็นรูปแบบหนึ่งของเพลงแชนต์ที่ใช้ในพิธีกรรมของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก 3. ออร์แกนัมเป็นการพัฒนาต่อยอดจากเพลงแชนต์โดยมีการเพิ่มท่วงทำนองที่สองให้ประสานกัน 4. โมเตตเป็นเพลงที่มีหลายท่วงทำนองประสานกัน พัฒนามาจากแนวเพลงคอซูล่าของเพลงแพนแชนต์
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ